โอยเก่งด้วยเก่งนักหรอเก่งนักหรอคิดไปให้หมดวิชออฟไทม์นะคะวันนี้อยู่ในเกม LOL Wildrift กับแชมเปี้ยนเซดาฟินไปลุยกันเลยเซดาฟิน <'ve> เป็นเมดตรงกนางคะแต่เราจะทำการเอาไปเป็นซัพพอร์ต making it up as a go. Ba, ba, da, beep, ba. Listen to yourself. everyone's got their own Mine, everyone Listen to yourself. Everyone's got ตัดขาดฝั่งนู้นไปไหนยังไม่รอกมาแล้วโซน่านี่เองเซราลฟินไม่เหมือนโซน่าโกงไหนแล้วคะ่ะ <c oughs> นี่นะคะ ก็คิดไปเลยจ้าคิดกับก่อนก็ได้มั้ง อ่ะไม่เก็บฮันนี่ฟุตอีกกลับบ้านแถวนี้นก็ลาทีบเลยแล้วก็ Maybe the อันตีแล้วนะโหมากันซะเยอะเลยวายโซนหน้าอันตีไปไหนอ่ะโอ๊ยตายแล้วช่วยไม่ทัก ติดยืนเฝ้าเลยกินกลางอันติโอโอกเกือบผิดไปแล้วมาอยู่แล้วมาแล้วมาแล้วแอบฟ้อมอีกแล้ว แคลรี่จะหิวไปไหนเนี่ยเออเลิศัืนตนอีกแล้วน่าสงสารโอ้ยเจ็บเจ็บ <c oughs> ออกไปออกไปอย่ามายุ่งออไปไปไม่รอดแล้วเออเลิกฆ่ามันได้เวลาเอามาังกรแล้วป่าไปไหนโอเคป่ามาแล้วมาทำอะไ,มไรมาเอาอะไรอะ เชิญข yeah. ิดไปเลยจ้ายางยางเคลี่อันติไม่ถึงเ่ลี่ไปขิดแล้ว แล้วไปแล้วไปแล้ว a ี B c ีจะหิวคิวอะไรคร่ะจะอยู่ต่อต่อต่อกันรัดให้หมดเลยส,สรุปเซลาฟีมบน ADC In everything I meet, La -la. Enemy turret destroyed. need food Not sure where I'm going. Can't wait to find out. This beast's got a kit. Turret is under attack. Enemy turret destroyed. Ooh, yeah. Looking for a song in late. everything I meet. <laughs> Everyone's got their own muse. Mine's. Everyone, not for me. I don't mind waiting. Oi, Oi, Game of Everyone's out on me. Danger. Now they are dead. Dragon. Attack the dragon on my way. double time. The ว้าหิงไม่โดนว้ายิงไม่โดน <Yeah. S 2> มาช่วยแล้วเลิศไม่เลิศแล้ว <Yeah. S 1> ออกไปอย่ามายุง่ง เล <Hey>, right. อันตีมาอันสีกลับไม่โกง เดือดมากจนค้าเนี่ย มังกรสามตัวแล้วปากฝั่งนู้นสำมัดแล้วไม่มีใครเชียร์ซีดแล้วก็เชียร์เอง อย่าไปกลัวเลยมีคิวและมีฮิะเอาทั้งหมดอย่างพอใจแล้วยังเกลียมบาดเลือดแขนตะกะแตด Victory Gotta keep moving with the music. ทำดีมากกดไลค์ให้หมดเลยละกันนะคะงั้นขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u b สไคร b e ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย